Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะทุกคนก็พบกับข่าวร้อนนะผมทุกคนก็คือตอนนี้มันมีคนปั๊มการ์ดกาชาได้นะผมทุกคนก็ไอดีนี้นะเป็นไอดีของน้องทางบ้านนะแล้วซึ่งแบบว่ามันปั๊มการ์ดกาชาแบบว่าเยอะมากเกินไปนะผมทุกคนดูดิมีการ์ดกาชาทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบ ใบแน่นอนนะว่ามันไม่มีทางได้มาแบบถูกต้องแน่นอนนะก็ไอดีนี้เป็นไอดีของน้องทางบ้านนะก็คือผมจะมาสื่อสารให้ทุกคนได้ดูนะผมทุกคนว่ามันมีการปั๊มการ์ดกาชานะแล้วทุกคนโปรดแชร์คลิปนี้ไปให้ จี เอ็ม ดูให้ได้นะผมทุกคนก็คือคลิปนี้ผมบอกเลยว่าการ์ดกาชาที่มากขนาดเนี้ยมันไม่มีทางได้มาแบบถูกต้องแน่นอนนะผมทุกคนแล้วทุกคนถามว่านี่เป็นการตัดต่อไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูเลยนะอ่ะดูเนี่ยมันเปิดได้ของจริงๆทุกคนดูดิแม่งได้ดาวินชีได้อะไรเงี้ยแล้วทุกคนดูมี สามพัน สามพันยี่สิบ การ์ดกาชามึงจะเปิดได้จนกว่าแบบจะปั้นทีมโหดเลยเผลอๆแบบ max สองร้อยสี่สิบทั้งทีมภายในเลเวลสามเลยยังทำได้นะผมทุกคนเนี่ยเห็นปะ เนี่ยทุกคนดูดิแม่งคือแบบเปิดแบบทุกคนดูว่าผมเปิดแบบไม่ซีเรียสอะไรนะทุกคนดูนะก็เป็น ไอ ดี นี้นะเป็น ไอ ดี ของน้องทางบ้านนะที่เขาส่งมาให้ผมดูนะว่าเอ้ยพี่ครับทำไม ไอ ดี ผมมีการ์ดกาชา สามพันยี่สิบ ใบ แน่นอนเลยนะผมทุกคนว่าทางวงการเกมต้องรีบปิดเซิร์ฟแก้ไขเลยนะตอนนี้นะ เมื่อกี้นะผมโปรแกรมอัดคลิปค้างนะตอนนี้ยังเหลืออยู่ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ใบแต่ถ้าเกิดเปิดเปิดตู้นี้ได้นะผมบอกเลยว่าตัวเทพเต็มคลังแต่ว่าตู้นี้ก็แบบว่าร่าง ultra เต็มคลังเหมือนกันนะผมบอกเลยนะดูดิว่ามันเปิดได้จริงๆนะแบบเอ้ยโคตรเวอร์เลยคือถ้าเกิดวงการเกมไม่ยอมแก้ไขนะผมทุกคนผมบอกเลยว่ายังไงเกมนี้ก็เจ๊งนะที่ผมออกมาทำคลิปบอกเนี่ยคือ ถ้าผมเสียดายเงินเนี่ยผมเติมเกมนี้ไปเป็นแสนนะผมทุกคนแล้วผมมาเจอคนที่แบบว่าเลเวลสามมีของขนาดนี้เออผมจะเล่นไปทำไมก่อน โอเคครับผมทุกคนทางวงการเกมต้องแก้ไขและชดเชยของให้ผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเลยนะผมทุกคนแบบคือปล่อยให้เกม bug อย่างนี้มาได้ยังไงนะทุกคนดูเอาเองนะผมเปิดได้แบบจริงๆนะทุกคนดูเอานะเนี่ยการ์ดลดแบบทีละสิบใบจริงๆนะดูดูเนี่ยเราได้ Ranger ขนาดไหนนะ ดูดิ เหลืออีก สองพันเก้าร้อยสามสิบ โอ้พระโอ้พระเจ้าถ้าเกิดทางทีมงานอยากได้เออข้อมูลหรือว่าอะไรนะผมทุกคนทักเออแชทเพจผมมาได้เลยนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะตอบแล้วผมจะพยายามให้ข้อมูลที่ผมได้มามากที่สุดนะผมอ่าโอเคก็ฝากน้องๆด้วยนะผมทุกคนช่วยเป็นกระบอกเสียงนะแบบว่าเราเหมือนว่าเราโดนเอาเปรียบนะครับผมทุกคนตอนนี้นะโอ้โหเสียดายมากเลยว่ะแบบมีการ์ดกาชาขนาดเนี้ยแล้วมันมันทำให้เกมไม่ balance กันอะคิดดูนะทุกคนมานั่งเก็บทั้งเดือนนะเพื่อจะได้การ์ดกาชาเพียงแค่ร้อยหนึ่งร้อยใบนะแล้วกับผู้เล่นคนที่สร้างใหม่เลเวลสามมีการ์ดกาชาสามพันยี่สิบใบโอ้พระเจ้าทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า พวกเราควรทำยังไงนะผมทุกคนพวกเราควรจะทำให้แบบไปถึงทีมผู้พัฒนานะเพราะว่าผมเติมไปก็เยอะนะผมทุกคนแล้วเวลาผมโดนเอาเปรียบขนาดเนี้ยผมก็ไม่ค่อยถูกใจเหมือนกันนะผมทุกคนดูเอาดู Ranger ดิคือการ์ดกาชาเหลือ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ใบโอ้พระเจ้าดูดูนะเนี่ยคือผมได้ Ranger มาเนี่ยเอางี้ดีกว่าผมทำผมทำตัวอะไร P ร้อยก็ได้อะตอนเนี้ยผมผมมั่นใจเลยเนี่ยผมจะทำไอ้บอสตัวนี้ P ร้อยก็ได้หรือจะทำเป็น max สองร้อยสี่สิบก็ได้ทั้งทีมนะภายในเลเวลแค่สามนะผมทุกคนแล้วดูแชมเปญเนี่ยผมทำเป็น max สองร้อยสี่สิบหรือจะทำเป็น P ร้อยยังทำได้เลยนะผมทุกคนผมบอกเลยนะว่ามันแบบเวอร์เกินไปนะดูดู กองเชียร์ผมทำเป็น P ร้อยยังทำได้เลยนะคือแบบมันเวอร์จริงๆอ่ะต้องยอมรับนะว่าวงการเกมแบบปล่อยข้อบกพร่องมาเยอะจริงนะผมทุกคนในคลิปนี้โอ้โหการ์ดกาชาแล้วทุกคนดูนะอย่าหาว่าตัดต่อนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดต่อรัวๆเลยนะผมทุกคน โอเคเนี่ยเนี่ยดูดิเปิดต่อแบบยับยับเลยผมก็ไม่กลัวอะไรนะแบบคือมันไม่มีหมดอ่ะดูดิโอ้โหผมเปิดแบบรัวๆนะแบบสบายๆเลยอ่ะ ทางเกมต้องแก้ไขด่วนนะผมทุกคนโอเคนะ ก็อยากให้ทุกคนนะเป็นกระบอกเสียงให้ผมจริงนะผมทุกคนโอ้โหดูดิ โอ้ใครจะไปเล่นกับแม่งวะเปิดได้ทีละหกตัวหกตัวเนี่ยเวลาผมเติมเปิดทีผมเสียประมาณ หนึ่งพันผมเติมเก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้เติมประมาณพันกว่าบาทนะผมทุกคนแล้วแล้วแบบ มันเสียดายอะทุกคนมันเสียดายที่แบบว่าโดนโดนเอาเปรียบขนาดเนี้ยดูดิเห็นปะมันได้โคตรเยอะเลย โอ้ผมเปิดแบบรัวมากเลยนะเนี่ยการ์ดไม่ลดเลยอะ โอ้โห นี่นะผมทุกคนแบบดูเอาเองนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเอา แล้วทางวงการเกมกำลังจะอัปเดตว่าให้ขยาย Ranger เป็นหกร้อยตัวนะโหสบายพวกโปรเลยนะผมทุกคนสบายพวก bug เลยนะตอนนี้นะผมบอกเลยนะว่าขอให้ทุกคนนะผมแชร์คลิปนี้ให้ได้นะช่วยกันนะผมทุกคน เอาเป็นกระบอกเสียงให้ส่งให้ถึงทีมงานนะเพราะว่าแบบผมเข้าถึงทีมงานได้ยากมากนะตอนนี้นะ โอเค ก็ฝากทุกคนด้วยนะผมแชร์ไปที่เพจ Official นะคลิปนี้นะ โอ้โหรู้เรื่องเลยว่ะวงการเกมโอ้โหเล่นงานในกรเกินไปเปล่าวะ ดูดิทุกคน โอ้โหดูของนี่อย่างอึดอะของแม่งแน่นคลังเลยอะเลเวลแค่สามนะดูนะเลเวลแค่สามเนี่ย โอ้โห แล้วจะมีตัว max ขนาดไหนก่อนขนาดเปิดพันการ์ดยังแทบไม่ลดเลยนะผมทุกคนได้ตัวแบบ P ร้อยมาทั้งทีมอะ ก็โอ้แย่ว่ะวงการเกมผมรู้สึกไม่ดีนะกับการบั๊กครั้งนี้ของเกมนะ โอ้โห ได้ผีจีนด้วย ได้ไปก็เท่านั้นนะผมทุกคนเดี๋ยวผมจะส่งเออทางให้ให้เกมแบน ไอ ดี นี่นะเพราะว่ามันหรือว่าผมจะลบเองกับให้ทุกคนได้ดูเลยนะผมทุกคนแบบเพื่อให้ทุกคนสบายใจนะว่าผมจะไม่ได้ไม่ถือรหัสพวกนี้อีกแล้วนะผมทุกคนเพราะว่าในทางบ้านเขา donate มาทางบ้านเขาบอกว่าให้พี่เอามาทำคลิปนะผมเพราะว่าเขาไปซื้อมาในราคาที่เออถูกมากนะแล้วมันมีการ์ดขนาดนี้ยังไงก็พี่สังเกตอยู่แล้วนะผมโอ้ได้ Sally Shotgun ด้วยโอ้โหร่าง ultra ด้วยประเด็น โอ้โหจะโหดไปไหนก็เลเวลสามนะ โอ้เลย คือมันเกินตัวจริงๆอะทุกคนแล้วทุกคนไม่ต้องมาเม้นหาสูตรปั๊มนะทุกคนแบบใครที่จะแบบเม้นหาสูตรปั๊มนะผมแบนออกช่องเลยนะผมทุกคนก็คือผมอยากให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงในการแก้ไขจริงโอ้โหดูของดิ โอ้ my god เดี๋ยวผมเปิดคลังตัวให้ดูนะเนี่ยเป็นทุกคนทุกคนก็ตาร้อนแน่นอนนะว่าแบบของมันเยอะจริงๆนะผมทุกคนมีดาวินชีมีอะไรเนี่ยทุกคน โอ้แชมเปญผมทำพีร้อยได้แน่นอนนะวันนี้นะแต่เหลือแค่ว่าเราจะเอาอะไรยัดเข้าไปนะโอ้โหผีจีนก็ไม่แน่นะผมทุกคน โอ้โหบอกเลยว่าการ์ดกาชาของเราเนี่ยโอ้โหเนี่ยไอ้ไอ้นี่แดกแดกเนี่ย ไอ้เตียวหุยแดกแดกผมบอกเลยพีร้อยได้สบายๆเลยนะก็ตอนนี้โอ้ไอ้บาบูรี่พีร้อยได้โอ้โหคือไม่ได้ตัวดีๆเด็ดๆอ่ะมันเกินไปเปล่าวะ อ่ะโอเคครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวเราเปิดกันต่อนะเปิดให้การ์ดแม่งหมดไปเลยนะทุกคนดูเอาเองนะว่าการ์ดเนี่ยถ้าเกิดมันเปิดถ้าเกิดมันปล่อยให้ตู้ยี่สิบการ์ดเนี่ยบั๊กเรื่อยๆนะผมบอกเลยนะว่าเกมนี้แย่แน่นอนนะผมทุกคนอ่ะ โอ้โหแม่งสุดจัดเลย ของแม่งแน่นมากอ่ะแบบอือหือ โอ้โหสุดจัดเลย ใครมีข้อมูลก็เออสามารถทักแชทเพจผมมาได้นะเดี๋ยวผมขอรวบรวมข้อมูลนะผมทุกคนเพื่อแบบส่งให้ทางทีมงานเดี๋ยวผมจะส่งไปทางอีเมล เออเกมนี้นะผมทุกคนหรือว่าส่งแบบติดต่อผู้พัฒนาอะไรอย่างนี้นะผมจะพยายามนะทุกคน ก็ไม่อยากให้ทุกคนโดนเอาเปรียบอะดูดิดูของดิ แต่ถ้าเกิดเอาไปย่อยนี่ได้คะแนนม่วงแต้มม่วงจะเท่าไหร่วะเนี่ย แต้มม่วงไม่ตกเป็นเออไม่ตกเป็นล้านเหรอ เพราะตัวหนึ่งมาได้ประมาณร้อยกว่าๆนะทุกคนแล้วถ้าเกิดโอ้โหเดดได้ได้เตี้ยวหุยแดกแดกนะผมว่าถ้าเปิดหมดนี่แม็กแน่นอนนะ อือหือ สุดจัดเลย โอเอ็ดเวิร์ดบินอีกโอ้โหแย่มากนะผมทุกคน มัน max ได้ทุกตัวอยู่แล้วอะคือการ์ดขนาดนี้แชมเปญยังไงก็พีร้อยนะรอบนี้นะผมทุกคนอ่ะอุ้ยโอ้โหได้ดาวินชีร่าง ultra ด้วยผมไม่คิดมาก่อนแล้วมันจะ drop ในตู้นี้นะโอ้โหดาวินชี ก็บอกเลยนะว่าเราได้ ultra ทั้งทีมเนี่ยคือสุดจัดอยู่แล้วนะ อือหือ โอ้โห ก็คลิปนี้นะผมทุกคนจะเปิดให้หมดไปเลยแล้วกันนะ แบบ ไม่รู้ว่าเรนเจอร์มันจะตันเท่าไหร่เดี๋ยวผมกดขายทิ้งเลยดีกว่าแบบ โอเคเปิดโป๊ะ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 โอ้โห วันนี้นะผม โหเยอะเกินว่ะแบบโอ้โหได้บาวชุดดำด้วย ใจหนึ่งก็อยากเปิดนะโอ้โหเปิดก็สนุกดีนะ แต่ว่ามันไม่มันไม่ถูกอ่ะมันมันได้มาโดยไม่ถูกอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีค่าเท่าไหร่นะผมทุกคน ถ้าอยากเปิดแบบนี้จริงๆต้องเติมหนักๆนี่ ก็ราคารูบี้นะตอนนี้ที่ที่ผมเติมนะก็แปดพันหกแล้วเติมผมเติมที่เป็นหมื่นรูบี้อ่ะคือวงการเกมต้องแก้ไขนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมโดนเอาเปรียบนะผมทุกคนกับการบั๊กครั้งนี้นะ โอ้โหโอ้โห เลเวลสามจริงปะเนี่ย โอ้ my god วงการเกม โอ้โห ได้โคนี่รถถังอีก จะทำตัวอะไร P ร้อยก็ได้เลยแบบคือมันเปิดเนี่ยยังไงมันก็ drop นะผมทุกคนตัวดีๆมันก็ต้อง drop บ้างนะเตี้ยหุยเนี่ยผมว่ายังไงก็ P ร้อยนะวันนี้นะ โอ้โห แบบทุกคนดูเอาเองนะ เปิดได้ทีละหกตัวหกตัวคูณเออสามร้อยได้เท่าไหร่นะผมได้ทั้งหมดหกคูณสามร้อย Ranger ทั้งหมดประมาณ สองพันสี่ร้อยตัว โอ้ my god ได้ Ranger สองพันสี่ร้อยตัว แบบสุ่ม ยังไงตัวดีๆร่าง ultra ยังไงก็ได้ครบนะไม่ว่าจะเป็นบอสเคดาวินชีแซลลี่ยิงไอ้แซลลี่เออช็อตการโคนี่ยิงเงินอะไรอย่างงี้ได้หมดแน่นอนนะ ในร่าง ultra นะ แต่ว่าคือเราต้องใช้เวลาเปิดหน่อยนะ โอ้โห สุดจัดเลย แชมเปญนี่ยังไงก็ P ร้อยว่ะ โอ้โห ดูดูเอาเองแล้วกันนะผมทุกคนคือแบบเกินไปอ่ะ เปิดเหนื่อยเลยอ่ะ ยังไงก็เปิดไม่หมดอยู่แล้วนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ แล้วทุกคนดูนะเลเวลสามนะ แล้วแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูเวลาตอนนี้ก่อนว่าเป็นเวลาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมตอนตอนหกโมงสามสิบแปดนะผมทุกคนถ้าเกิดทางผู้พัฒนานะ แบบอยากได้ข้อมูลอะไรนะทักแชทเพจผมมาได้นะเดี๋ยวผมมาทิ้งเออลิงก์เพจผมไว้ในเออใต้คลิปนี้ละกันนะผมทุกคนก็ช่วยกันแชร์นะผมคลิปนี้